เงินเข้า สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ ขึ้นสถานะสีเขียวรับโอนเงิน สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการโอนเงินเยียวยา โดยสำนักงานประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นสถานะสีเขียว หากได้รับสิทธิ์รอโอน สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ รับเงิน สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ ที่ได้รับผลกระทบจากประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือนในรอบ สอง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ โดยสำนักงานประกันสังคมเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้ประกันตน โดยล่าสุดเพจแจ้งข่าวประกันสังคมแจ้งว่า กลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ขึ้นสถานะสีเขียว แต่ไม่ได้รับเงินมาก่อน เงินเข้าแล้ววันนี้ตามเวลาธนาคารของแต่ละธนาคาร รับเงิน สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนกลุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ขึ้นสถานะสีแดง ตั้งแต่ลงทะเบียนมาประกาศผลแล้ว แจ้งสถานะรับเงินและจะโอนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้นะคะ สำหรับประกันสังคมรอบล่าสุดนี้ หากได้รับสิทธิ์รอโอนเงินวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์รอบแรกไปแล้ว และได้เริ่มทำการโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน หกสี่ โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่มีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้ว ตั้งแต่จำนวน สองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท โดยจากการสำรวจส่วนใหญ่ผู้ประกันตน ม สามสาม ยังไม่ได้รับโอนเงินหลายราย จึงอยากจะแนะนำว่าผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ควรจะตรวจสอบความคืบหน้าบ่อยๆนะคะ เมื่อใดที่ขึ้นสถานะสีเขียว และมีการกำหนดวันโอนเงิน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ควรจะดำเนินการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็รอรับเงินช่วยเหลือ โดยตอนนี้นะคะ ทางสำนักงานประกันสังคม อยู่ในกระบวนการคัดกรองประมวลผล ผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ ถ้ายื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสิบ เป็นต้นไป จากนั้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ ทางประกันสังคมจะเริ่มโอนเงินช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิเยียวยาประกันสังคม ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ประกันสังคม เลือกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาตามสถานะของผู้ประกันตน สอง เลือกคลิกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตราของผู้ประกันตนนะคะ สาม กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก สี่ กรอกรหัสให้ตรงกับรหัสใต้ภาพ ห้า กดค้นหา หก ระบบจะแสดงผลการค้นหาพร้อมระบุอัปเดตข้อมูลล่าสุด ตามวันเวลาที่กำหนดอีกครั้ง ก็อัปเดตความคืบหน้าแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนม สามสาม ม สามเก้า ม สี่ศูนย์ ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปและสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมจะทยอยโอนเงินให้ผู้ประกันตน โดยรอบล่าสุดที่จะโอนคือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ นี้นะคะ และจะเริ่มทยอยโอนไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมาเสนอให้ทราบอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ